สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เรามีข่าวคราวของการส่งนะคะ เราจะมาพามาสาธิตระบบการส่งนะคะ ก็คือจะเป็นเกณฑ์ประเมินผลคุณภาพการบัญชีภาครัฐนะคะ จากเดิมนะคะ เกณฑ์บัญชีนะคะ เราจะต้องส่งก่อนวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปีนะคะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณต้นสิงหาคม 2562 นะคะ ได้กรมบัญชีกลางนะคะ ได้มีการเรียกเจ้าหน้าที่เพื่อไปทดสอบระบบนะคะ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการประเมินผลนะคะ การบัญชีภาครัฐนะคะ GAQA มาฝากกันนะคะ แต่ว่าระบบยังไม่สามารถทำให้เสร็จสิ้นภายในปี 62 ได้นะคะ แต่ว่าในปี 2563 นั้นก็ได้เสร็จสิ้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ หลังจากปิดงบประมาณนะคะ 30 กันยายนก็จะต้องทำเกณฑ์บัญชีประเมินส่งกรมบัญชีกลางนะคะ โดยจากเดิมเราจะต้องส่งกระดาษหรือ paper นะคะ หากรมบัญชีกลาง แต่ว่าตอนนี้ก็จะเข้ามาส่งในระบบกันนะคะ โดยเราจะต้องกำหนดเป็นของบัญชีการเงินแล้วก็บัญชีบริหารนะคะ โหลดแบบฟอร์มไปนะคะ ว่าใครมีหน้าที่ในการเป็นนักบัญชีบริหารกับบัญชีการเงิน ในส่วนของบัญชีการเงินเมื่อเราส่งไปที่กรมบัญชีกลางแล้วนะคะ เราก็จะได้รหัสนะคะ ในส่วนของผู้ทำระบบเกณฑ์การประเมินออกเป็น 2 รหัสนะคะ จากเดิมก็คือจะมีการส่งเป็นงบรวมเลยนะคะ แต่ว่าในปี 63 ก็จะแยกเงินนอกแล้วก็ เงินงบประมาณนะคะ ในส่วนของ เราได้รหัสเสร็จสิ้นนะคะ เช็ครหัสจากอีเมลของเราตามที่ให้ไว้แล้ว ก็จะต้องมาทำเกณฑ์ประเมินส่งกรมบัญชีกลางให้ทันภายในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะออกมาช้าหน่อยไม่เป็นไร แต่ว่าเราอยากจะสาธิตวิธีการส่งแบบประเมินในระบบนะคะ ถึงแม้ว่าในปีแรกๆอาจจะขั้นตอนอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าในปีถัดไปจะทำให้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นระบบเริ่มต้นกันเกณฑ์ประเมินในปี 63 กันเลยนะคะ เราก็สามารถเข้าระบบเว็บไซต์เลยนะคะ ถาม Google เลยนะคะ gaqa.cgd.go.th นะคะ ของกรมบัญชีกลาง เราก็สามารถกดออกมาเลยนะคะ จากนี้เราก็สามารถเข้าสู่ระบบเนื่องจากว่าเราได้ส่ง แบบฟอร์มการลงทะเบียนนะคะ เราสามารถโหลดแบบฟอร์มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อหากรมบัญชีกลาง แล้วก็ให้กำหนดรหัส user ของเรา เมื่อกรมบัญชีกลางนะคะ ส่งรหัส user และ password มาให้เรา เราก็สามารถเปลี่ยนรหัส password ตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถตั้งง่ายๆก็ได้เพื่อกันลืมนะคะ แล้วก็มาเข้าสู่ระบบกันได้เลยในส่วนของตรงนี้ นะคะ ก็จะมาที่เว็บไซต์ของ GAQA นะคะนี่ก็จะมาตรวจก่อนอื่นเลย เราจะต้องทำการส่งงบทดลองก่อนนะคะ ถึงจะสามารถส่งเกณฑ์ประเมินได้นะคะ ก็คือจะตรวจสอบบัญชีการเงินนะคะ ให้เลือกมาที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เลือกการตรวจสอบนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ส่งเกณฑ์ประเมินนั่นก็เท่ากับว่าเราจะต้องทำการส่งงบ ทดลองก่อนนะคะเราถึงจะทำเกณฑ์ประเมินได้นะคะแล้วก็ระบบในช่วงแรกๆอาจจะ มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อยเนื่องจากว่ามีผู้ใช้เยอะนะคะก็เลยอาจจะทำให้ติดขัดแต่ว่าในช่วงหลังๆระบบใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะเราจะต้องมาส่งงบทดลองของหน่วยงานของเราก่อนนะคะอันนี้ก็จะ เพิ่มงบทดลองได้เลยนะคะแล้วก็ให้เราเลือกไฟล์ว่าของเราเป็นเงินนอกหรือเงินในนะคะจากนั้นให้กดเลือกไฟล์ได้เลยนะคะให้เราเลือกได้เลยแล้วก็เมื่อเราประเมินเสร็จแล้วนะคะกดบันทึกเสร็จแล้วเราจึงจะมาที่ประเมินผลบัญชีภาครัฐนะคะอันนี้ก็จะเปิดใช้งานตั้งแต่วันที่2ตุลา2563ไปจนถึงวันที่10พฤศจิกายน2563นะคะ อันนี้เราก็จะสามารถเข้ามาประเมินผลกันได้เลยนะคะในส่วนของ เกณฑ์การประเมินก็จะมีอยู่3เรื่องนะคะในเรื่องของความถูกต้องนะคะความโปร่งใสแล้วก็ความรับผิดชอบนะคะในส่วนของสีเหลืองๆตรงนี้นั่นก็คือว่าเรายังไม่ได้ทำการกรอกข้อมูลนะคะเราจะต้องมาในส่วนของความถูกต้องนะคะเงินสดนะคะของเราจะต้องไม่มียอดคงค้าง นะคะ แล้วก็จะต้องตรงกันกับ เงินสดประจำวันนะคะเราก็สามารถมาคลิกตรงที่กรอกข้อมูลได้เลยนะคะ 1.1.1 เงินสดในมือนะคะเราก็สามารถเลือกไฟล์ตามหัวข้อที่เราได้เลยนะคะเราสามารถเซฟไฟล์เป็น 1.1 เงินสดได้เลยเพื่อให้ง่ายต่อการส่งไฟล์ของเรานะคะ อันนี้เมื่อเราเลือกไฟล์เสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นที่ตรงนี้เลยนะคะเลือกไฟล์แต่ว่าถ้าหากมีไฟล์เพิ่มเติมเราสามารถเพิ่มได้เลยนะคะอันนี้แล้วก็จะมาคลิกคะแนนถ้าหากเรามีเงินสดถูกต้องเราก็สามารถตรงกันกับงบประมาณเราก็สามารถติ๊กใส่คะแนน30ได้เลยนะคะคะแนนเต็มแต่ว่าถ้าไม่ถูกต้องเราสามารถติ๊กใส่0ได้เลยแต่ว่าถ้าเราถูกต้องแล้วเราใส่30คะแนนแล้วก็กดบันทึกได้เลยเราก็จะได้คะแนนตามที่เราให้ไหมต้องดู พี่เจ้าหน้าที่จากคลังจังหวัดก่อนนะคะจะตรวจเมื่อเรากรอกข้อมูลข้อ 1.1.1 เสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นสีเขียวๆนะคะตรงนี้ว่าเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราก็จะทำตัวที่ 1.1.2 เงินฝากธนาคารเราจะต้องทำงบกระทบยอดนะคะของเราจะเป็นเงินงบประมาณเราก็จะสาธิตว่าในเงินงบประมาณของเรามีบัญชีอะไรบ้างนะคะก็สามารถโหลดไฟล์นะคะแล้วก็บันทึกข้อมูลได้เลยนะคะเรามีเงินฝากส่งคืนไหมเงินฝากบัญชี interface ตัวนี้จะเป็นเงินนอกนะคะเมื่อเราบันทึกไฟล์เสร็จแล้วเราก็สามารถ ไปข้อถัดไปได้เลยนะคะอันนี้เราไม่มีนะคะเงินฝากเพื่อนำส่งคลังเงินงบประมาณของเราก็เท่ากับ0เราก็สามารถได้คะแนนเต็มที่40คะแนนกันได้เลยนะคะต่อมา ข้อต่อมาก็จะเป็น 1.3 เป็นรายงานเงินฝากคลังนะคะอันนี้เราไม่มีการเคลื่อนไหวเราก็สามารถให้คะแนนเต็มกับตัวเองได้เลยนะก็จะได้เพิ่มไปอีก40คะแนนนะคะจากนั้นก็กดบันทึก แล้วก็จะ สำเร็จเรียบร้อยนะคะเราก็กรอกมาเรื่อยๆเราอาจจะไม่ทำตาม ทุกข้อก่อนก็ได้เอาอันไหนที่เรามีพร้อมเราก็ข้ามไปข้อนั้นก่อนก็ได้นะคะถ้าใครยังไม่อยากเรียงนะคะแต่ว่าถ้าเรียงมันก็จะได้มองเห็นง่ายๆว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลทุกตัวให้เป็นสีเขียวก่อนนะคะทั้งหมดมี18เรื่องนะคะเราก็จะมากรอกข้อมูลใบสำคัญค้างจ่ายในส่วนของใบสำคัญค้างจ่ายเราก็จะต้องมีทั้งเจ้าหนี้การค้าภาครัฐนะคะเจ้าหนี้การค้าภายนอกเราสามารถเพิ่มไฟล์ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะทั้งหมดนี้3ตัวนี้ก็จะเป็น40คะแนนนะคะเราสามารถเซฟไฟล์ไว้เป็นข้อ 1.5.2 1.5.1 อะไรนี้ได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะคะอันนี้อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ใบสำคัญค้างจ่ายก็จะมีแบบฟอร์มมาให้เราดูตามบ163กันได้เลยนะคะเราก็จะโหลดไฟล์ตัวตรงนี้เพิ่มไปด้วยนะคะอันนี้เมื่อโหลดไฟล์เสร็จแล้วเราก็บันทึกข้อมูลเราก็จะได้อีก40คะแนนนะคะต่อไปเงินฝากธนาคารเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะอีก30คะแนนเราก็ต้อง อันนี้จะต้องทำ pivot ด้วยนะคะ1 จุด นี้ 1.2.1 นะคะเราก็สามารถบันทึกข้อมูลได้เลยนะคะต่อไป 1.1.6 นะคะวัสดุคงคลังถ้าเราไม่มีตามบัญชี 1105 010105 นะคะเราก็ สามารถได้คะแนนเต็มเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะก็จำไฟล์ง่ายๆนะคะต่อมา ในส่วนของ ข้อ 3 ในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะการจัดส่งงบทดลองให้กับสำนักงานตรวจแผ่นดินนะคะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็สตง.ส่วนภูมิภาคหรือแต่ละจังหวัดที่เราอยู่ใกล้เคียงนะคะก็อันนี้สามารถในงบทดลองตรงนี้ก็ถ่ายแค่ใบปะหน้านะคะว่าเราได้นำส่งงบทดลองให้กับ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะภายในก่อนวันที่15ทุกๆเดือนไหมเราก็สามารถปริ้นตัวตรงนั้นแล้วก็มากรอกภายใน12 เดือนเราก็สามารถสแกนเอกสารส่งแล้วก็กรอกเราก็จะได้อีก40คะแนนได้เลยนะคะตัวตรงนี้นะคะแล้วก็เมื่อเราส่งเกณฑ์ประเมินทั้งหมด18ข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเลือกไฟล์ตรงนี้เราจะสามารถเพิ่มไฟล์อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเลือกไฟล์ PDF นะคะก็จะเป็น โหลดเพิ่มไปเลยนะคะนี่ก็จะเป็นแบบรายงานประเมินผลตามเกณฑ์บัญชีภาครัฐนะคะ2563นะคะ ก็จะเป็น แบบสรก 63-1 นะคะ เราก็ให้คะแนนตัวเองทั้งหมด640คะแนนนะคะตามที่ 3.1 นะคะ เราก็สามารถยืนยันข้อมูลได้เลยนะคะตัวตรงนี้จากนั้นเราก็ยืนยันข้อมูลของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะคะส่ง คลังจังหวัดของเราได้เลยก็จะขึ้นตรงนี้นะคะเราสามารถดูแล้วว่าเราประเมินตนเองได้เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเราส่งข้อมูลตรงนี้ไปแล้วหาคลังจังหวัดคลังจังหวัดก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลให้เราว่ามีข้อผิดพลาดหรือต้องกลับตีกลับมาแก้ไขหรือเปล่าแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าถ้าหากไม่มี การแก้ไขหรือการตีกลับนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตรงนี้นะคะว่าตรวจสอบโดยคลังจังหวัดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการประเมินผลบัญชีภาครัฐนะคะ ในระบบ GAQA นะคะ มาฝากกันซึ่งในปี 2563 นะคะ เราไม่ต้องส่ง paper นะคะ แต่ว่าเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ ระบบอาจจะมีการขัดข้องนิดหน่อยนะคะ กรมบัญชีกลางก็เลยให้ท่านนะคะส่งกระดาษมานะคะสำหรับท่านที่เข้าระบบไม่ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ส่งทันนะคะ คลังจังหวัดก็จะคอยทยอยตรวจแก้ไขนะคะ ให้ท่านแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะส่งกรมแล้วก็จะสรุปคะแนนทั้งหมดตามที่เราให้ตามคะแนนประเมินว่าจะได้ตรงกันกับที่เรา ส่งไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็มี วิธีการสาธิตการประเมินผลการบัญชีภาครัฐนะคะ ในระบบ GAQA นะคะ ของปี 63 มาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ